ใครจะเชื่อว่าเจ้าหมาวัดธรรมดาจะเป็นกุญแจเปิดโปงความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ภายใต้จีวรของพระสงฆ์รูปหนึ่ง เสียงเห่าเพียงครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตทั้งหมู่บ้าน และพาไปสู่การค้นพบที่ไม่มีใครคาดคิด อะไรซ่อนอยู่ในกุฏิ ทำไมหมาตัวนี้ถึงไม่ยอมเงียบ และความจริงที่น่าตกใจที่สุดกำลังรอคุณอยู่ตอนท้ายของเรื่องนี้ อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีคือปริศนา ยามเช้าในวัดกลางป่าเงียบสงบ แสงแดดอ่อนสาดลอดใบไม้ เสียงนกเจ้ยแจ้วดังแผ่วเบา กลิ่นธูปลอยคลุ้งอบอวลทั่ววิหาร เจ้าตูบสีดำขนหยาบกร้าน มันเป็นหมาวัดที่ไม่มีใครใส่ใจ แต่มันมักเดินตามพระรูปหนึ่ง พระที่คนทั้งหมู่บ้านนับถือ เช้าวันนั้นเจ้าตูบเห่าไม่หยุด มันวิ่งวนรอบกุฏิไม้หลังหนึ่ง พระลูกวัดพากันมาดู แต่ก็ไม่มีใครเห็นสิ่งผิดปกติ แต่เจ้าตูบยังไม่หยุด มันข่วนประตูราวกับมีบางอย่างอยู่ข้างใน ลมหายใจมันถี่กระชั้น แววตาวาวโรจจ้องประตูแน่นิ่ง พระรูปหนึ่งเดินมาสีหน้านิ่งเฉย เขาบอกว่าไม่มีอะไร แต่เจ้าตูบกลับขู่ฟ่อ เสียงมันต่ำและสั่น สายตาชาวบ้านเริ่มสงสัย เด็กน้อยคนหนึ่งเดินมา เขาพูดเสียงเบาว่า เมื่อคืนเขาเห็นพระรูปนี้เดินออกจากป่า พร้อมบางสิ่งในมือ มันยาวและพันด้วยผ้าขาว เด็กบอกว่ามีคราบแดงๆหลายหยด ทุกคนเริ่มกระซิบกระซาบ เจ้าตูบเห่าดังขึ้นอีกครั้ง และพุ่งชนประตูเต็มแรง จนบานไม้หลุดออกจากกรอบ ภายในกุฏิมืดมิดและชื้นแฉะ กลิ่นเหม็นบางอย่างโชยออกมา เหมือนเนื้อเน่าหรือของที่ตายมาหลายวัน พระรูปนั้นยืนนิ่ง เหงื่อไหลตามกรอบหน้า สายตาหลุกหลิกไม่กล้าสบใคร ใต้แผ่นกระดานไม้ที่ยกขึ้น มีถุงปุ๋ยขนาดใหญ่ ขอบถุงเปื้อนคราบแดงแห้งกรัง และมีแมลงวันตอมอยู่หนาแน่น เจ้าตูบคำรามเบา หาหะ ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ และหยุดตรงถุงนั้น มันหันหน้ากลับมา เห่าหนึ่งครั้งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สายตาชาวบ้านจับจ้องไปที่ถุง มือหนึ่งค่อยๆเปิดออก ภายในคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และทำให้ทุกคนต้องผงะถอยหลัง แม้แต่พระลูกวัดบางรูปถึงกับร้องอุทาน กลิ่นเหม็นตะละบอบอวนทั่วทั้งกุฏิ เงียบงันปกคลุมทั่วบริเวณ มีเพียงเสียงเจ้าตูบที่ยังคำรามในลำคอ ขณะสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่สิ่งนั้น ภายในถุง คือร่างของเด็กชายคนหนึ่ง ร่างเล็กซีดเผือด ตาเบิกโพลงเหมือนตกใจในวินาทีสุดท้าย มือทั้งสองถูกมัดด้วยเชือกไนล่อน ตามลำตัวเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ เหมือนถูกซ้อมก่อนตาย ไม่มีใครกล้าพูดอะไร นอกจากเสียงหอบหายใจที่ถี่รัว พระรูปนั้นยืนนิ่ง ร่างสั่นเทาเหมือนจะล้ม เจ้าตูบยังยืนจ้องเขาไม่กระพริบตา มันเห่าหนึ่งครั้ง เหมือนเป็นคำฟ้องสุดท้าย ชายชราที่เป็นกรรมการวัด เดินช้าๆเข้าไปหาพระรูปนั้น ถามด้วยเสียงเคร่งเครียด นี่เจ้าทำอะไรลงไป พระไม่ตอบ แต่เหงื่อไหลพรากราวกับน้ำตา มือกำผ้าเหลืองแน่นจนสั่น เด็กสาวในหมู่บ้านก้าวออกมาจากฝูงชน เธอพูดเบาๆ ว่า นั่นน้องชายของฉัน เขาหายไปเมื่อสามวันก่อน เสียงสะอื้นเริ่มดังขึ้นรอบ หาหะ ชาวบ้านเริ่มร้องไห้ บางคนปิดตา บางคนยืนตะลึงนิ่งเหมือนรูปปั้น ตำรวจถูกตามมาทันที ขณะที่พระรูปนั้นยังไม่พูดแม้แต่คำเดียว เขานั่งลงกับพื้น เหมือนหมดเรี่ยวแรงจะยืน เจ้าตูบเดินไปนั่งข้างร่างเด็ก มันเงียบลงแล้ว แต่แววตายังจับจ้องไปที่พระรูปนั้น ไม่ยอมละสายตาแม้แต่วินาทีเดียว เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงพร้อมไฟฉาย แสงสว่างจ้าและความมืดออกจากกุฏิ พวกเขาเริ่มเก็บหลักฐาน และกันพื้นที่อย่างรวดเร็ว เจ้าตูบเดินตามตำรวจ เห่าทุกครั้งที่มีคนเข้าใกล้ถุงนั้น ราวกับปกป้องเด็กชายแม้ยามสิ้นลมหายใจ ตำรวจสอบถามพระรูปนั้น แต่เขายังคงนิ่งเงียบ เหมือนคนไม่เหลือจิตวิญญาณอยู่ในร่าง จนกระทั่งนายตำรวจอาวุโส ถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทำไมต้องเป็นเด็กคนนี้ พระคนนั้นเงยหน้าช้า หาหะ สายตาแดงก่ำ เสียงของเขาแหบพร่าเหมือนคนหมดแรงพูด เขาเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น เสียงราวกับสารภาพผิดมากกว่าคำอธิบาย ทำให้ทุกคนในที่นั้นเงียบงัน เจ้าตูบเงยหน้า ขนที่หลังมันลุกชัน มันเห่าเสียงต่ำอีกครั้ง ตำรวจหันไปที่พระรูปนั้น ถามต่อว่า เขาเห็นอะไร ไม่มีคำตอบ มีเพียงความเงียบปกคลุม แววตาพระเต็มไปด้วยเงามืด เจ้าตูบเดินเข้าไปใกล้ จ้องลึกเข้าไปในตาพระ ราวกับจะขุดความจริงขึ้นมาให้โลกเห็น และในวินาทีนั้น พระรูปนั้นก็ทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้ออกมาอย่างไร้เสียง ริมฝีปากเขาขยับช้า หาหะ พูดเพียงประโยคเดียว ก่อนทุกอย่างจะเงียบงันอีกครั้ง ฉันหลอกทุกคนมาโดยตลอด คำพูดนั้น ดังก้องในความเงียบ เหมือนเสียงระฆังลั่นในใจชาวบ้านทุกคน บางคนเริ่มก้าวถอย บางคนจับมือกันแน่น แววตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ พระลูกวัดอีกสองรูป มองหน้ากันด้วยสีหน้าตื่นตระหนก หนึ่งในนั้นพูดเบา หาหะ หมายความว่าอย่างไรหลอกเรื่องอะไร พระรูปนั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ เสียงสั่นเครือเหมือนฝืนทุกคำพูด ฉันไม่ใช่พระจริง ฉันแค่คนหลบหนี เคยต้องคดีมาก่อน เสียงหายใจผู้คนสะดุดกึก สายตาทุกคู่จับจ้อง ไม่มีใครพูดออกมาได้แม้คำเดียว ฉันบวชหนีเพื่อหลอกตัวเอง แต่เด็กคนนั้นเห็นฉันถอดจีวรตอนกลางคืน เห็นรอยสักที่เคยเป็นเครื่องหมายของแก๊ง มือของเขาสั่น น้ำตาหยดลงบนพื้นไม้ เสียงของเขาเบาราวกระซิบ ฉันกลัวกลัวความจริงจะถูกเปิดเผย กลัวจะต้องกลับไปเป็นนักโทษ แต่ฉันทำบาปหนักกว่านั้น เจ้าตูบนั่งนิ่งข้าง หาหะ เหมือนรับฟังทุกถ้อยคำ แววตามันไม่ใช่ความโกรธ แต่มันคือความเศร้าในสายตาของสัตว์ ตำรวจจดทุกคำสารภาพ ชาวบ้านยืนนิ่งราวถูกสาป ภาพของพระที่เคารพ แหลกสลายตรงหน้า เสียงระฆังวัดดังแผ่วๆจากที่ไกล แต่กลับยิ่งกดดันให้บรรยากาศหนักอึ้ง เหมือนเสียงเตือนถึงกรรมที่กำลังไล่ตามทัน ขณะที่เจ้าตูบยังนั่งเฝ้าร่างเด็กชายอยู่ตรงนั้น เงียบงามและสัตย์ซื่อยิ่งกว่ามนุษย์หลายคนในที่นี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาควบคุมตัวพระรูปนั้น มือของเขาถูกใส่กุญแจ เสียงโลหะกระทบกันเบา หาหะ แต่ดังก้องในใจผู้คนรอบข้าง ไม่มีใครเอ่ยคำใด แววตาชาวบ้านเต็มไปด้วยความผิดหวัง ผู้เฒ่าคนหนึ่งยกมือขึ้นพนม สายตาเหม่อลอยไปยังพระประธานในวิหาร ความศรัทธาของเราถูกหักหลัง เขาพูดด้วยเสียงเบาราวกับลมพัด มือที่เคยถวายของวันนี้กลับสั่นระริก เด็กหญิงที่เป็นพี่สาวของเหยื่อ เดินเข้าไปหากุฏิ เธอหยุดอยู่ข้างเจ้าตูบ มองร่างไร้วิญญาณของน้องชาย น้ำตาไหลเงียบๆบนแก้มเล็ก หาหะ เธอไม่พูดอะไร แค่ย่อตัวลง และลูบหัวเจ้าตูบเบา หาหะ มันหันมามองเธอ แลบลิ้นเลียมือน้อย หาหะ ราวกับจะปลอบ แม้มันเองก็ไม่อาจเข้าใจความสูญเสียนี้ได้ทั้งหมด พระลูกวัดบางรูปเริ่มปลดจีวร พวกเขารู้ดี ว่าวัดนี้ไม่อาจเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป ความศรัทธาที่เคยแน่นแฟ้น กลับถูกฉีกทึ้งโดยความจริงที่โหดร้าย และทั้งหมดเริ่มต้นจากเสียงเห่าของเจ้าตูบตัวหนึ่ง มันไม่ใช่หมาธรรมดา แต่มันคือพยาน คือเสียงเตือนภัยที่ไม่มีใครฟังในตอนแรก ยามเย็นมาเยือน ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเทาหม่น สายลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวว่อนคล้ายเสียงกระซิบจากวิญญาณที่ยังไม่สงบ เจ้าตูบเงยหน้ามองท้องฟ้า แล้วหอนยาวออกมา เสียงของมันดังก้องในอากาศ ราวกับเป็นการไว้อาลัย ให้กับเด็กน้อยที่ไร้ความผิด และความศรัทธาที่ตายไปพร้อมกันในวันนั้น เจ้าตูบยังคงนั่งอยู่ข้างร่างของเด็กชาย แม้ท้องฟ้าจะเริ่มมืด แม้ผู้คนจะทยอยกันกลับ มันไม่ขยับไปไหน สายลมเย็นพัดผ่าน เส้นขนหยาบของมันสะบัดไหว แต่ดวงตามันยังคงจ้องไปยังวิญญาณเล็กๆที่จากไป เจ้าหน้าที่นำร่างเด็กออกจากกุฏิ ใส่ถุงดำอย่างเบามือ ทุกย่างก้าวของพวกเขา เจ้าตูบลุกขึ้นเดินตามเงียบ หาหะ ไม่มีเสียงเห่าอีก ไม่มีเสียงคำราม มีเพียงความสงบ และแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า เด็กหญิงเดินเคียงข้างมัน มือหนึ่งจับปลายหางเบา หาหะ มันหันไปมอง ก่อนจะเดินต่อไปอย่างช้า หาหะ เสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นจากวิหาร พระบางรูปที่ยังอยู่ รวมตัวกันสวดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เด็กชาย แต่ไม่มีใครลืมเสียงคำสารภาพเมื่อบ่ายวันนี้ ไฟในกุฏิถูกดับลง ประตูถูกปิดและตอกตะปู ไม่มีใครอยากให้ใครเข้าไปอีก มันกลายเป็นเงาแห่งความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน คืนนั้นวัดทั้งวัดเงียบผิดปกติ แม้เสียงจิ้งหรีดก็เบาลง เหมือนธรรมชาติเองยังไว้อาลัย เจ้าตูบนอนขดอยู่ข้างเจดีย์เล็ก จุดที่มีการวางดอกไม้ไว้อาลัย มันไม่ยอมกลับไปยังศาลาหรือใต้ต้นไม้ที่มันเคยนอน มันเฝ้าอยู่ตรงนั้น ตาทั้งสองข้างยังคงเปิด เหมือนเฝ้ารออะไรบางอย่าง ที่ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ และในความเงียบนั้นเอง มีเสียงฝีเท้าค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เสียงเบา แต่มั่นคง เจ้าตูบลุกขึ้นช้า หาหะ แววตามันเปลี่ยนไป เหมือนมันรับรู้ถึงบางสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจสัมผัสได้ เสียงฝีเท้านั้น หยุดลงตรงหน้าดอกไม้ที่วางไว้อย่างเรียบร้อย อากาศเย็นเยือกโดยไม่มีลม เจ้าตูบจ้องมองไปยังพื้นที่ว่างเปล่านั้น มันเห่าหนึ่งครั้ง เบาช้าและเต็มไปด้วยความเคารพ แววตามันไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความสงบ เด็กหญิงที่นั่งอยู่ไม่ไกล เงยหน้าขึ้นมอง เธอเห็นกลีบดอกไม้เคลื่อนไหว ทั้งที่ไม่มีลมพัด เธอกระพริบตา แล้วเห็นเงาร่างจาง หาหะ เล็กพอๆกับเด็กชายที่จากไป ยืนอยู่ข้างเจดีย์ เด็กคนนั้นยิ้มให้ ก่อนจะหันไปลูบหัวเจ้าตูบ แม้ไม่มีใครเห็นสิ่งนั้น แต่เจ้าตูบกลับยกหัวขึ้นรับสัมผัส ดวงตาของมันอ่อนโยน ไม่มีความเศร้า ไม่มีความโกรธ มีเพียงความเข้าใจ เด็กหญิงยกมือพนม แม้ไม่มีเสียง แต่เธอกระซิบในใจ กลับบ้านเถอะน้องพี่จะดูแลที่นี่แทนเอง เงาร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงกลีบดอกไม้ที่ตกลงช้าๆบนพื้น เจ้าตูบนั่งลงอีกครั้ง เงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน หมู่ดาวพระร่างพรายบนผืนฟ้ามืดสนิท พระจันทร์ลอยเด่นเหมือนแสงนำทาง สายลมเย็นพัดผ่านวัดเงียบ หาหะ เหมือนคืนที่ความยุติธรรมเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และเจ้าตูบยังคงเฝ้ารออยู่ที่เดิม ด้วยหัวใจที่ไม่มีใครล่วงรู้ แต่มันได้กลายเป็นผู้พิทักษ์เงียบ หาหะ ของความจริงและดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์นั้นไปแล้ว รุ่งเช้า แสงอาทิตย์แรกของวันส่องผ่านยอดไม้ แสงทองสาดลงบนลานวัดที่ยังเงียบงัน กลิ่นหอมของดอกไม้ที่วางไว้อาลัยยังคงอยู่ เจ้าตูบนอนอยู่ข้างเจดีย์ขนของมันเปียกน้ำค้าง แต่มันไม่ขยับไม่ครางไม่เห่า เพียงแค่จ้องมองไปยังเส้นทางที่เงาร่างนั้นหายไป พระลูกวัดบางรูปเดินออกจากวิหาร เห็นเจ้าตูบยังเฝ้าอยู่ตรงเดิม พวกเขาไม่กล้าไล่ไม่กล้าเรียก เพียงยกมือขึ้นว่าอย่างเงียบ หาหะ เด็กหญิงกลับมาอีกครั้ง เธอถือดอกไม้สดในมือ ก้มลงวางไว้ข้างเจดีย์แล้วยิ้มให้เจ้าตูบ มันหันไปมองเธอ แลบลิ้นเลียมือน้อย หาหะ แววตามันเต็มไปด้วยความผูกพัน ราวกับรับรู้ว่าเธอคือครอบครัวเดียวกันกับเด็กชาย ชาวบ้านเริ่มกลับมา บางคนมาช่วยกันทำความสะอาด บางคนมานั่งสวดมนต์ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อวานอย่างเปิดเผย แต่ทุกคนรู้ ว่าความเงียบในวัดแห่งนี้ เปลี่ยนไปตลอดกาล เจ้าตูบกลายเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ มันไม่ใช่แค่หมาวัดอีกต่อไป แต่มันคือผู้เฝ้าความยุติธรรม คือเสียงเห่าที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของหลายคน เด็กหญิงนั่งลงข้างมัน เธอเอาหัวพิงไหล่ของเจ้าตูบ ทั้งสองจ้องมองท้องฟ้าด้วยกัน ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงใด มีเพียงความเงียบที่อบอุ่น เหมือนหัวใจสองดวง ได้พบความสงบที่แท้จริงในที่สุด สายลมยามเช้าพัดแผ่ว ใบไม้ปลิวไหวเหนือศีรษะ เสียงระฆังจากวิหารดังขึ้นทีละระลอก ชวนให้ผู้คนหยุดนิ่งและหลับตา เด็กหญิงยังคงนั่งพิงเจ้าตูบ มือเล็กๆลูบขนของมันเบา หาหะ เหมือนสัมผัสเพื่อนเก่าที่รู้ใจกันมานาน มันกระดิกหางช้า หาหะ ไม่ได้เพราะความสนุก แต่เพราะความอุ่นใจ ที่ยังมีใครบางคนยืนอยู่เคียงข้าง ชาวบ้านเริ่มวางชามข้าวไว้ใกล้เจดีย์ เป็นการบูชาดวงวิญญาณ และอุทิศให้แก่ความบริสุทธิ์ของเด็กชาย ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองข้าม พวกเขาไม่ได้พูดออกมา แต่ทุกคนรู้ดี ว่าความศรัทธาต้องถูกฟื้นฟูใหม่ ด้วยความจริงไม่ใช่เพียงภาพลวง เจ้าตูบลุกขึ้นยืน ยืดตัวเบาๆแล้วเดินช้าๆไปรอบลานวัด มันเดินผ่านผู้คนที่มองตาม เงียบสงบ มั่นคง ไม่มีใครสั่งมัน ไม่มีใครบอกมันต้องทำอะไร แต่มันรู้หน้าที่ของมันดี และมันก็ไม่เคยละทิ้งมันเลย เด็กหญิงเดินตามหลัง รอยยิ้มบางเบาปรากฏบนใบหน้าเธอ แสงแดดเช้าสะท้อนดวงตาคู่นั้น เต็มไปด้วยความกล้าและการให้อภัย บนเจดีย์เล็ก ดอกไม้ที่วางไว้เริ่มบานรับแสงอาทิตย์ กลีบดอกไหวตามสายลม ราวกับวิญญาณเด็กชายกำลังยิ้ม เจ้าเต่าทองตัวเล็กบินมาเกาะบนดอกหนึ่ง เด็กหญิงยกมือไหว้ ปากเธอกระซิบเบา หาหะ พี่จะเล่าเรื่องของเจ้าตูบให้ทุกคนรู้ว่ามันคือฮีโร่ เจ้าตูบหยุดเดิน หันกลับมามองเด็กหญิง แววตามันนุ่มลึก เหมือนเข้าใจในคำสัญญานั้น มันเดินเข้าไปใกล้ แล้วเอาหัวซบที่ตักของเธอ เธอก้มลงกอดมันแน่น อ้อมแขนเล็กๆเต็มไปด้วยความรักและความขอบคุณ เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง ผู้คนหยุดเคลื่อนไหว หันหน้าเข้าสู่พระประธาน บางคนหลับตา บางคนยกมือไหว้ ในห้วงความเงียบนั้น ไม่มีใครลืมเรื่องเมื่อวาน แต่ไม่มีใครเกลียดชัง มีเพียงความเศร้าความเข้าใจและการให้อภัยที่ค่อยๆ ก่อตัว เด็กหญิงลุกขึ้นยืน เจ้าตูบลุกตาม ทั้งสองมองไปยังวิหาร ที่ประตูเปิดรับแสงตะวันยามเช้า เราไปกราบพระด้วยกันนะ เธอกระซิบกับมันเบา หาหะ มันส่ายหางเบา หาหะ และเดินเคียงข้างเธอเข้าไป ผู้คนมองตาม หัวใจอบอุ่นขึ้นช้า หาหะ เหมือนแสงที่เริ่มส่องผ่านเมฆหมอกแห่งความกลัว เจ้าตูบเดินเข้าไปนั่งหน้าองค์พระ มันนิ่งไม่ขยับ แววตาสงบ เหมือนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น คือจุดเริ่มต้นใหม่ของความหวัง เด็กหญิงนั่งข้าง หาหะ ทั้งสองเงียบ แต่วิญญาณของเด็กชายอาจกำลังยิ้มอยู่ตรงนั้น ในความสงบที่พวกเขาช่วยกันสร้างขึ้นใหม่อีกครั้ง สายลมอ่อนพัดผ่านผ้าม่านวิหาร พัดกลิ่นธูปหอมลอยแซ่ไปทั่ว ผู้คนเริ่มทยอยเข้ามา บางคนวางดอกไม้ บางคนวางของเล่นชิ้นเล็กๆไว้หน้าองค์พระ เพื่อเด็กชายคนนั้น เพื่อดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ ที่จากไปเร็วเกินไป และถูกลืมไปนานเกินไป เจ้าตูบยังคงนั่งนิ่ง มองภาพเบื้องหน้า เหมือนเข้าใจว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไป แม้ไม่อาจพูดเป็นคำ เด็กหญิงหลับตา มือเล็กพนมแน่น ริมฝีปากขยับช้า หาหะ สวดมนต์แผ่วเบาแต่หนักแน่น เสียงเธอประสานกับเสียงพระที่สวดในวิหาร ชาวบ้านร่วมสวดไปด้วย เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ที่เสียงเหล่านั้นไม่มีความกลัวเจือปน เพียงแต่เต็มไปด้วยศรัทธาใหม่ ศรัทธาที่เกิดจากความจริง ไม่ใช่ภาพลวงตา และไม่ใช่คำพูดหวานหูของใคร แสงแดดยามเช้าทะลุผ่านช่องหน้าต่างไม้ กระทบลงบนเจดีย์เล็กข้างวิหาร ที่ซึ่งร่างเด็กชายเคยวางอยู่ บัดนี้กลายเป็นจุดที่สวยที่สุดในวัด กลีบดอกไม้ขาวร่วงลงช้า หาหะ ดั่งสายฝนของความสงบ ไม่มีเสียงคร่ำครวญไม่มีเสียงโกรธแค้น มีเพียงเสียงหัวใจที่เริ่มให้อภัย เจ้าตูบลุกขึ้นอีกครั้ง เดินกลับไปที่เจดีย์ นั่งลงหน้าดอกไม้ จ้องมองแสงที่ทาบลงบนพื้นดินอย่างสงบ และในวินาทีนั้นเอง เด็กหญิงมองเห็นสิ่งหนึ่ง แสงสีทองเรืองรองจาง หาหะ ลอยอยู่เหนือเจ้าตูบ เธอกระพริบตา หัวใจเต้นแรง ราวกับรู้แน่ชัดว่า ไม่ใช่เพียงเธอที่ยังไม่ลืมเด็กชายคนนั้น แต่จักรวาลเองก็ยังจดจำเขาเช่นกัน แสงทองนั้นค่อยๆจางหาย ราวกับได้ทำหน้าที่สุดท้ายเสร็จสมบูรณ์ เด็กหญิงยิ้มเบา หาหะ แม้มีน้ำตาเอ่อคลอ แต่เป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจ เธอลุกขึ้น หันกลับไปมองวัดทั้งวัด ภาพที่เคยปนเปื้อนความกลัวและความเศร้า บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความสงบ เจ้าตูบเดินข้างเธอ ก้าวไปอย่างช้าๆบนลานหิน มันไม่หันกลับ เพราะมันรู้ว่าไม่มีอะไรต้องห่วงอีกต่อไป เสียงลมหายใจของเช้าวันใหม่ แผ่วเบา เย็นสบาย ผู้คนต่างยิ้มให้กัน เหมือนได้เริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต บนเจดีย์เล็ก ดอกไม้ขาวยังคงบาน กลีบที่ร่วงหล่นก็ยังดูงาม เพราะมันคือเครื่องหมายของความรักที่แท้จริง เด็กหญิงหยุดก้าว ก้มลงลูบหัวเจ้าตูบ เราทำดีที่สุดแล้วนะ เธอกระซิบพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยศรัทธาใหม่ และเมื่อเธอกับเจ้าตูบเดินพ้นประตูวัด แสงแดดก็ทาบยาวไปข้างหน้า ราวกับบอกว่า หนทางข้างหน้าคือความหวัง เรื่องราวของเจ้าตูบอาจไม่ถูกจารึกไว้ในตำรา แต่จะอยู่ในใจผู้คนที่เคยได้ยินมัน ตราบนานเท่านาน ในฐานะหมาธรรมดา ที่กล้าทำสิ่งที่มนุษย์หลายคนยังไม่กล้า พูดความจริงออกมาเพื่อแสงสว่างจะได้กลับคืนมาอีกครั้ง